สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ก็ คิมหันได้เดินทางมาถึงอำเภอพยุนะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม อันนี้ก็เจ้าของรถนะครับผม ตอนนี้พ่อบุญตากำลังเอารถลงอยู่นะครับ เสียงอาจจะไม่เหมือน ทุกๆคลิปที่ผ่านมานะครับวันนี้ใส่แมสนะครับใส่แมส ป้องกันโควิดนะครับ เนี่ยครับก็กำลังเอารถลงนะครับ อันนี้เป็น 3036E มือสองครับผม36มือสองนะครับ คันนี้แค่600ชั่วโมงนะครับ รถสภาพ ใหม่นะครับสภาพใหม่ๆเลยแค่600ชั่วโมง แต่ที่เห็นที่เป็นคราบนี่คือรถยังไม่ได้ล้างนะครับ รถยังไม่ได้ล้างไม่ได้ขัดสีนะครับอันนี้ก็คือสภาพเดิมที่สุดเลยนะครับ
บอก
อันนี้สภาพเดิมๆเลยครับเดิมที่สุดเลยนะครับ สีล้อนี่ยังไม่ได้ขัดด้วยซ้ำนะครับเดิมๆเลยนะครับ เสียงแน่นๆครับผม
จับ บอก ไม่ได้ดึง
อันนี้ก็ปิดสวิตช์ดับครับพี่
ครับผม
อันนี้สีล้อนี่บ่ได้ครับเอาไว้ให้เบิ่งเดิมๆเลยเป็นแนวนี้นะครับรถ
ครับ
เจ้าของเขาใส่งานแบบที่แบบบ่ได้ล้างจักเทื่อได้แหละนะครับ อันนี้ผมก็แนะนำวิธีขัดก็คือเป็ดโปร ลาดแล้วก็ แปรงทองเหลืองเข้าขัดออกนี่โอ้คูออกหมดเลยครับผม
ครับ
สีนี่สีกลับมาเหลืองคือเก่าเลยที่นี่600ชั่วโมงผมเปลี่ยนทายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนทายชุดกรองของเหลวอีหยังไข่เบิดนะครับชุดใหญ่เห็นเลย
เป็นรถคันใหญ่เนาะ
นะครับผม แม่ครับเป็นขั้นไหนใหญ่ เพราะก็มีขั้นที่สองนี่แหละครับที่เป็นขั้นไหนใหญ่รถมือสองนี่
อืม
เขาก็เห็น
ใน YouTube ประจำเนี่ย
ครับผมเขาก็เห็นขั้นที่สองแหละที่เป็นขั้นไหนใหญ่ ขายไปวังอุดรวังหันนี่ก็ได้ขั้นไหนใหญ่คือกัน
ผมเบิ่งขั้นนั้นแหละ
กัน
ผมเบิ่งขั้นนั้นแหละผมก็เลยว่าเอ๊ะ
ครับผม
น่าสิมีอยู่นะว่า
มันบ่ค่อยหลุดมาง่ายครับรถมือสองหายากอยู่ครับผมอันนี้ก็เบิดแล้วนี่ ผมติดสปอตไลท์ให้พร้อมนะครับพี่
อ้าวครับผม
สั่งเขาติดสปอตไลท์ให้นำ
เติมน้ำมันให้ผมบ่เนี่ย
เติมมาบ่หลายเติมมาบ่หลายครับผม
ไม่หยังมาเติมหลายๆแน่
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮะ ก็มาเติมมันเต็มถังแน่
แม่ เอา
<laughs>
อันนั้นมาทีละแม่เอ้ยเอาถ่ายมาผูกเอา
นะครับจะกสิเป็นพิธีการรับรถนะครับหดน้ำมนต์นะครับพอดีเดือนห้านะครับเดือนห้านะครับบุญเดือนห้าพอดีบุญสงกรานต์แต่ติดโควิดครับผม ตั้งแต่เกิดมาก็เขากับมีปีนี้แหละครับบ่ได้เล่นน้ำสงกรานต์นะครับผม อีแม่เรา เอื้อนขวัญเอา เดิมสนิทเลยครับรถบ่ได้ไปเฮ็ดอีหยังมันเลยครับ เดิมเดิมเลยผมบ่ได้ยอมแมวได้อีหยังเลยล่ะนะครับ
ครับครับ
มาขายแบบนี้ล่ะผม เห็นอีหยังก็จัง เบิ่งเอาเลยจังสินะครับผม นี่พลาสติกหุ้มนี่ก็ยังบ่ทันได้หลุดอยู่นี่
ยางหลังตัวใดก็20ครับ
ยางหลังบ่ครับเติมลมบ่ครับ
ครับ
ยางหลังเติมลม20ครับผมยางหน้าบ่เกิน25นะครับ แฟนพันธุ์แท้เบิ่งคลิปประจำเลยนะ
ของเหลวนี่อีกก็ไม่ได้ครับ
ของเหลวนี่ก็ นับไปอีก500ชั่วโมงครับผม
อืม
ก็ถ้าน้ำมันให้ก็พอดีเพราะตอนนี้มันไอ้600ชั่วโมงเนาะนะครับผมนับไปอีก500มันก็เป็น 1,100 ชั่วโมงกับน้ำมันให้กองให้กองเครื่องน้ำมันเครื่องกับชุดใหญ่อีกรอบนึงแล้วก็นับไปอีก500ชั่วโมงก็จะเป็นชุดน้อยกับน้ำมันเครื่องกองเครื่องกองให้ นะครับผม มันรอบละ500ชั่วโมงครับพี่
ขึ้นมาเลยแม่ขึ้นมาเลยครับ
น้ำมันค่าหนาเขาก็
แม่ขึ้นมาเลย
350ชั่วโมงเปลี่ยนเทื่อนึงแต่ที่จริงก็ลากใส่500ชั่วโมงได้อยู่น้ำมันเผาหนาเขานะครับ
ขึ้นมานั่งเลยแม่
แม่ขึ้นมาทางนี้ครับคุณแม่
เอาขึ้นไปผูกเอา
สูงในจักหน่อยด้วยแม่เด้อ
เออ เออ
คำคุ้นๆโศกๆมันๆครับผม
มาเอาอะไร
ผูกซี่ลางๆในจักหน่อย
เริ่มจะเริ่มเด้อละเด้อ นั่น
คุณยายปีนี้อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
75
75โอ้ยให้บ่ขายเหล็กเนาะช่วงนี้ <laughs> โอ้ยังแข็งแรงอยู่
วางลงปล่อยลง
เฮ็ดเอาดีอยู่เนาะพ่อเนาะ เห็นจังซี่ถ้ามันรถเจ้าของก็สิซื่นใจอยู่แล้วเนาะพ่อ
เมื่อคักแล้วเนาะ ยายเป็นนาง ที่ให้ มาแม่มาหัวเรา นะ พี่ละ
แม่ลูก
เอิน
แม่ลงก่อนทีหลัง
เอ้ยมาพี่ นี่ละแม่มองจับมันเออมองเหยียบ
โดนจัด <laughs> อ้าวยังแข็งแรงอยู่เลยคุณยาย
สวนอยู่หมองไหนล่ะสวน สวนอยู่นี่แหละครับซอยนี่เขาได้บ่ ฮะ
มาลูกมา
จ้าเลยมา
มาปลูกมามัดเอ้า
เอา
นะครับบรรยากาศ การส่งมอบรถนะครับ ก็ เป็นไปอย่างอบอุ่นนะครับเป็นไปอย่าง อบอุ่นนะครับ ชื่นอกชื่นใจครับผมเห็นลูกค้าได้รับรถแล้วก็ไอ้ ผู้เฒ่าผู้โทเพิ่นได้มาอันรดน้ำมนต์ให้นะครับผม ก็ชื่นอกชื่นใจแทนลูกค้าอยู่นะครับ เดี๋ยวสิพาไปชมรอบๆรถครับผมอันนี้ก็ นะครับเป็นขั้นไหนไงครับเป็นขั้นไหนไง เป็นมือสองขั้นที่สองแล้วครับผมที่เป็นขั้นไหนไงนะครับ อันนี้ก็มีปัญหาทางด้าน การเงินนะครับผม รถคันนี้ก็จังได้กลายมาเป็นมือสองนะครับเพราะว่าบางหันนี่ก็ ภัยแล้งนะครับผมแล้วก็พืชผล ได้ผลผลิตบ่ค่อยดีนะครับรถคันนี้ก็เลยได้ต้องกลายมาเป็นมือสอง นะครับอันนี้ห้อยมือสร้างนะครับผมคราบน้ำมันนี่ยังบ่ทันได้เช็ดอยู่ นะครับอันนี้เดิมๆเลยนะครับ อันนี้เปลี่ยนไทยของเหลวชุดใหญ่ให้นะครับผม
ได้ปลูกต้องมาได้อยู่
นี่นะครับ เรื่องขั้นเกียร์ยังแจ่มๆอยู่นะครับผม สียังงามๆอยู่อันนี้ นี่นะครับ ครับผูกไฟไว้นะครับผม ต้อนรับขวัญเพิ่นนะครับ เอิ้นขวัญเอานะครับผม
แม่เพิ่นน่ะ เอาผายใหญ่ๆไว้จะปลูกที่ผมแน่เพิ่นว่า
<laughs> ไหวไงไปถ้าผูกให้ผู้แน่ติเพิ่นว่า
เพิ่นหังบ่ว่า อันนี้ได้ลูก
บ่
เอาผายใหญ่ๆนี่เป็นหวานหอมบ่เพิ่นว่า
<laughs> ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งรอบๆรถกันนะครับ นะครับตำนี้นะครับตำนี้จริงๆก็คือ สีนะครับสีพวกนี้ เช็ดออกได้ครับผมล้างออกได้เช็ดออกได้นะครับขัดออกได้อันนั้นคราบดินครับผมคราบขี้ตม แต่ของเก่านี่นะจะไม่ได้ล้างเลยล่ะ <laughs> เบิ่งอาการละนะครับ ก็เป็ดโปแล้วก็แปรงทองเหลือง ขัดดีๆนะครับออกเลยล่ะ ดอกยางกันยังดีๆนะครับผม
ยังหนาอยู่
ยังเนื้อหนายังดีๆอยู่ก็รถใช้งานมันก็ต้องมีขูดขีดบ้างเนาะนะครับผม รถใช้งานขูดขีดบ้าง หลังคากับว่าท่านมีห้อยเปียวอยู่นะครับผม มีห้อยขูดขีดบ้างอยู่ว่าท่านได้แตกนะครับผม หลังคายังดีๆสปอตไลท์นี่มาปรับเอาไหมเด้อปรับองศามันไหม
มันหมุนนะมันหมุนได้ไหมหรอ
หมุนได้ครับหมุนได้แล้วก็ปรับเงือกขึ้นได้นะครับผมใส่ แหวนเบอร์12นะครับแหวนเบอร์12ปรับเอานะครับ ไว้ทะล็อก ถ้าจังสิก็คือแง่ตารถมอไซค์แท้ๆแล้วเนี่ยนี่นะครับผมต้องปรับลงอีกจักหน่อย
ครับ
นะครับ
ได้สมัครบ่อยแล้วต้องยังขึ้น
นะครับ มาเบิ่งเผาท้ายครับพี่น้อง เผาท้ายยังแห้งๆนะครับผม บ่มีซึมครับรถคันนี้บ่มีซึม โอ้ยบางทีบ่ได้ล้างเลยดิ <laughs> แต่ของเก่าใส่แบบโซถิ่มเลยตอนนี้ ใส่งานแบบบ่ได้ดูแลรถปานใดเนาะเจ้าของเก่าเนาะ อาจสิดูแลเรื่องอื่นแต่เรื่องความสะอาดแกอาจจะบ่ค่อยได้ล้างได้ดูแลดอก ดีนะได้สลักลากพวกมานำ ส่วนใหญ่ บ่เหลือแล้ว
สมัครมีตู้แบบจังได๋ล่ะแบบเขาซื้อเอาในตลาดนี่
ครับผมอันนี้ได้ของติดรถมาครบเลย
แต่ส่วน
นะครับเดี๋ยวมาต่อกันนะครับเมื่อกี้มี ลูกค้าโทรเข้ามาครับผมซื้อรถ แต่ว่ามันรถไถครับเป็นรถกระบะครับผมคิมหันกับขายครับผม รถมือสองนะครับ รถมือสองกับขายกับมีขายคือกันนะครับรถไถกับมีขายคือกัน นะครับ ก็นี่รถบ่ได้ล่างครับผม ยังมีคราบน้ำมันเครื่องคราบจระบีของมือสร้างอยู่นะครับ สร้างมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ทุกอย่าง สมบูรณ์ครับผม ระบบทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ โอเคนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากออกรถไถจอห์นเดียร์นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับรถใหม่รถเก่านะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ โทรเข้ามาปรึกษาก่อนได้เลยนะครับ เบอร์โทรข้างล่างคลิปนะครับ 092-535-7371 นะครับ เซลล์คิมหันผู้บ่าวจอห์นเดียร์ยินดีรับใช้ยินดีบริการนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ